สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาแปลกประหลาดเพราะว่าไม่มีหน้าไม่มีตาหนึ่งวันนะครับผมก็จะเป็นจริงๆก็จะเป็นคลิป Unboxing แล้วก็มี comparison ด้วยครับผมก็ เห็นถุงส้มกันอีกแล้วนะครับ ถุงส้มวันนี้ก็คือมาจากแบรนด์ Hermes อีกครั้งหนึ่ง อ่ะถุงเล็กแค่นี้แน่นอนเลยครับว่ามันจะต้องเป็น SLG แน่นอนหรือว่า Small Leather Goods ทีนี้เรามาดูกันว่าคืออะไร แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะแอบแกะมาแล้วนะ เพราะว่าเอามาใช้แล้ว แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนดูอยู่ดีว่ามันคืออะไร ทาดา นี่ครับกล่องโฟกัสหน่อยนะ โอเค แกะออกมาคือกล่องของยี่ห้อนี้ผมชอบมากเลยอะแบบ packaging เอยอะไรเอยดูดีมาก เออไม่มี นี่ เป็นช่องเป็นเหมือนเป็นถุงหนังใส่เหรียญเล็กๆครับผมมันมีชื่อว่า Bastia คือเจ้า Bastia ตัวเนี้ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว Calvi ครับผมที่เคยทำรีวิวก่อนหน้านี้ก็คือ น้องคนนี้นะครับ ตัว Bastia อันนี้เป็นสีโกก็คือ เป็นสีที่ยอดนิยมของยี่ห้อนี้เลยครับผมแล้วก็ มีความหายากระดับหนึ่งบังเอิญที่ Embassy มันมีของพอดีก็เลยอ่ะ จัดมา ทีนี้ คอนเซ็ปต์ทุกอย่างครับ คล้ายๆกับตัว Calvi มากๆ ก็คือ เป็น snap closure คือเป็นแป๊กขึ้นมาแล้วก็ เรียบๆง่ายๆนะครับผมเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบ ปกติเลย แล้วก็ ทั้งใบเนี่ย โอ้โฟกัสช้าจังเลย โฟกัสหน่อยลูก เออ โอเค ซึ่งทั้งใบเนี่ยก็จะมีเขียนตัวแบรนด์แค่ตรงเนี้ยที่เดียวนะครับผม ลักษณะเดียวกับ ตัวCalvi ที่ทำก่อนหน้านี้นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัว Calvi เนี่ยเขาว่าดีไซน์มาให้เป็นกระเป๋าใส่การ์ดอย่างที่เห็นอันนี้เนาะ ก็ จะมีเอาไว้ใส่การ์ดได้หลายใบ แบบเป็น 10 10 ใบเลยอย่างครั้งที่แล้ว แต่ว่าครั้งที่แล้วอ่ะผมก็เอาเงินสดอ่ะใส่ไว้ในเจ้าตัว Calvi ด้วย แต่ว่าทีเนี้ยเหตุผลของการซื้อ Bastia ตัวเนี้ยข้อหนึ่งเลยคือจริงๆอยากได้เพราะว่า เหมือนมันเป็น starting piece เนาะของยี่ห้อเนี้ยมันเป็นเครื่องหนังที่แบบ ราคาน่าจะ เกือบถูกที่สุดแล้วในร้าน ใบเนี้ย 8,900 บาทนะครับผมเป็นหนัง Epsom ซึ่งเป็นหนังที่มีความทนทานต่อรอยขูดขีดมากๆที่สุดแล้ว ลักษณะน่าจะคล้ายๆกับ Saffiano หรือว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัว Chanel Caviar อย่างเงี้ยครับผม ฉะนั้นเนี่ย Epsom เนี่ยก็จะมีค่อนข้างมีความนิยมค่อนข้างมาก แล้วก็ Hermes เนี่ยเป็นแบรนด์ ที่หนังหอมที่สุดแล้วตั้งแต่เคยดมมา ทีนี้ ในเมื่อเรามีเจ้านี่แล้วทำไมถึงต้องมีเจ้านี่ซ้ำมันจะแบบ redundant หรือเปล่า แต่ว่า เหตุผลหลักๆเลยอะที่ซื้อมาเพราะว่าไปดูยูทูบเบอร์ของฝรั่งอะครับผม คือเขาอะใช้สำหรับการเก็บพวกเครื่องประดับพวกจูลี่เวลาเดินทางไปต่างประเทศ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เดินทางไปไหนเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็เน้นในการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาไปยิมบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ เอามาใส่เงินครับผมเพราะว่า อันเนี้ย ค่อนข้างพอดีกับเงินมากกว่า แต่จริงๆแล้วอ่ะเจ้าตัวเนี้ยมันมีฟีเจอร์ที่ดีมากคือเห็นไหม ตรงเนี้ยเหมือนจริงๆอ่ะ intention เขาอะมันเอาไว้ใส่เหรียญ ตรงนี้ก็เป็นช่องเหมือนกันทีนี้พอเราใส่เหรียญเยอะๆปุ๊บกองแกงกองแกงเวลาเราจะเทหยิบมาใช้มันก็เหรียญก็จะมากองตรงนี้เราให้เราเลือก ฉะนั้นเนี่ยเหรียญก็จะไม่ได้ตกไม่แบบโทษครับ ตกพื้นหรือว่าหายไปไหนอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นโอ้กล้องโฟกัสไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญที่ค่อนข้างดี ซึ่งเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นที่เป็นแบบ coin purse อะไรอย่างเงี้ย ราคาก็น่าจะแพงกว่าตัวนี้หรือว่าเท่าเทียมกัน ซึ่งตัวนี้แบบ เป็นงานหนังคุณภาพเลยครับ ทีนี้ ซื้อมาทำไมใช่ไหม อันดับแรกเอามาใส่เงินเดี๋ยวขอเอื้อมหยิบเงินก่อน นี่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่100กว่าบาท ก็ปุ๊บ อันเนี้ยจะค่อนข้างหยิบใส่เงินได้ค่อนข้างพอดี ฟรึบ เห็นไหมครับ จริงๆ ผมเข้าใจว่าใส่แบงค์500แบงค์พันก็น่าจะใส่ได้โดยการพับครึ่ง ก็พกไปไหนมาไหนง่ายๆ สะดวกสะดวก เวลาไปไหนก็เนี่ยมี2ใบ ใบหนึ่งใส่การ์ดใบหนึ่งใส่เงินอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะใช้ใบเดียวก็ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็ใส่การ์ดได้ค่อนข้างใส่การ์ดและเงินได้ค่อนข้างดีมากเหมือนกัน แต่อาจจะต้อง พับเงินเพิ่มอีกหนึ่งทบอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน แบงค์ร้อย ฟึบเนี่ยถ้าเราใส่แบบเนี้ยเหมือนเจ้าตัว Bastia เนี่ยมันก็จะปิดไม่ได้ไง ฉะนั้นก็ต้องพับอีกทบหนึ่งแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย Bastia ก็ ตอบโจทย์ในเรื่องของการเอาไปใส่เงินใส่เหรียญได้ดีกว่า หรือว่าเวลาเราไปยิมอะไรแบบนี้เราอยากเก็บเครื่องประดับใช่ไหมครับ ก็หยิบเครื่องประดับไปดูฟรึบ ยกตัวอย่างเช่นเราอยากเก็บกำไล แล้วก็สลิปมันลงไปเนี่ยง่ายมากเลย แล้วก็ มันเป็น snap closure เนาะก็ค่อนข้างสีเขียวปุ๊บ เห็นไหมครับ ทรงเอยอะไรเอย ไม่เสียเลย โอ้ยทำไมโฟกัสมันแย่ขนาดนี้เนี่ย ผมต้องเปลี่ยนกล้องแหละในคลิปหน้า เห็นไหมครับ แล้วก็เวลาจะหยิบออกมาใช้ก็แบบ นี่ใช้งานง่ายเหมือนเดิม วางไว้นี้ก่อน หรือจริงๆ เวลาผมไปยิมอย่างเงี้ย ผมก็จะถอดทั้งกำไลเอยแหวนเอยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็เอาเหมือนเป็น ซองใส่แหวนเนี่ยครับสลิปลงไปเหมือนกันปึ๊บ แล้วก็หยิบออกมา อันนี้ก็คือแหวน โอ้ย <laughs> โฟกัสแย่มาก แหวน ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็เอากำไลเหมือนกัน ใส่เข้าไปอีก แล้วก็ปิดมัน ทีนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะเก็บได้หลายอย่างเลยครับ เห็นไหม ทรงอะไรก็ ยังสามารถโฮทรงได้อย่างค่อนข้างดีเลยนะ นี่ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีความตอบโจทย์ในเรื่องของ การใช้งานต่างๆ ทีนี้อันนี้อยากจะมาคอมเมนต์มากๆเลย เพราะว่า ตอนแรกที่ซื้อมาบอกตามตรงว่าหนัง Epsom เนี่ยจริงๆไม่ชอบ ถ้าเป็นแบรนด์นี้ผมชอบหนังที่ชื่อว่า Swift เพราะว่ามันมีความเนียน มันมีความนุ่มอะไรแบบนี้ แต่ว่ารุ่นนี้เขาไม่ได้ทำในเป็นที่มันเป็นแบบ Swift มาขาย ทีเนี้ยหนัง Epsom ที่ซื้อมาตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบ สากๆแห้งๆ มันเหมือนแบบ มันไม่นุ่ม มันไม่มีความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆครับ เหมือนตัวเนี้ย มันเหมือนความมันจะเริ่มออกมา แบบ แล้วมันจะสวยขึ้น มันจะดูน่าใช้ขึ้น โฟกัสแย่มาก โอ้โหแล้วนะ นี่ ถ้าลองเทียบกับตัวนี้ที่เป็นของใหม่ก็จะมาดู มันก็จะดูสากกว่า อันนี้มันจะมีความแบบ เงางามขึ้น แล้วก็จับแล้วมันก็เนียนมือนุ่มมือขึ้นเยอะมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนซื้อมาก็ให้มันเข้าที่นิดนึงเนาะ เหมือนซื้อหูฟังมาแล้วมา burn ก็ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ อยากจะแนะนำให้รู้จักตัว SLG ที่เหมือนเป็น starting piece ของยี่ห้อนี้นะครับผม อันนี้จริงๆอรรถประโยชน์ก็ค่อนข้างเยอะมาก แล้วแต่คนจะเอามาใช้เลย เพราะว่าบางคนก็เอาไปใส่กุญแจบ้าง บางคนก็เอาไปใส่หูฟัง ใส่สายชาร์จ เพราะว่ามันก็แบบเนาะ เก็บแล้วมันก็จะมาทำให้ของเรามันมีระเบียบ เวลาเปลี่ยนกระเป๋าทีก็สะดวก ครับผม สำหรับวันนี้แอบมา แกะกล่องแล้วก็รีวิว แล้วก็เปรียบเทียบสั้นๆให้ฟัง เดี๋ยวบอกราคาอีกทีนึง ตัวนี้หนัง Epsom ราคา 8,900 บาท ส่วนเจ้านี่Calvi หนัง Epsom เหมือนกัน สี E-Tube อันนี้สีโก อันนี้ราคา 13,100 บาทนะครับ สามารถซื้อได้ที่ร้าน Hermes ทุกสาขา จริงๆ อยากแอบแนะนำพี่ตู่ที่สาขา Embassy บริการดีมากครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ